ชาดาสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ Red Mountain ค่ะ Red Mountain ก็เป็นหนึ่งในสนามกอล์ฟที่ภูเก็ตนะคะ และแต่วันนี้เราพามาเปลี่ยนบรรยากาศ เนื่องจากว่าหายไปนานนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำรีวิวที่สนามนี้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าบรรยากาศแล้วก็condition ของสนามเป็นยังไงนะคะ แต่ที่แน่ ๆ บรรยากาศดีมากตอนนี้เพราะว่าเจ็ดโมงกว่านะคะ เมื่อกี้ตอนมาอยากจะถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนที่อยู่ขับรถเข้ามาแล้วก็pro shop เนาะแต่ว่ามา late <laughs> ก็ขอขอบคุณน้องเขานะคะ ไม่ได้ late หรอกมาเป๊ะเลยก็คือเจ็ดโมงเช้านะคะ พอดีจำเวลาผิดแล้วก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็มาถึงที่ tee box เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ก่อนที่เราจะไป tee off กันนะคะ ไปค่ะ <laughs> ไปเลยเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะสนุกสนานแล้วก็สวยขนาดไหนอากาศดีค่ะ หลุมที่หนึ่ง พาร์สี่ มองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย มีแสง <laughs> มองไม่เห็นเลย เมื่อกี้ตีบอลอยู่ตรงกลางนะคะ เหลือระยะอีก หนึ่งร้อยสิบสาม หลาถึงธงนะคะ ธงกรีนอยู่นู่นค่ะ อากาศดีมาก กรีนอยู่นู่นนะคะร้อยร้อยสิบสามหลา เดี๋ยวเราจะตีกับเหล็กแปดไปค่ะ โอ้ย top <laughs> top แล้วชัน สั้นเลย <laughs> สั้นเลยไม่เป็นไร โอเค เมื่อกี้ตีมาสั้นนะคะ ตอนนี้จะชิปไป Get in. โอ้ This is my par putt ค่ะ par putt ทางลง Bogey putt ค่ะ Yes หลุมสอง พาร์ห้า พาร์ห้าใช่ไหมพาร์ห้าค่ะ
ใช่
นี่นะคะ ตีจากนี่ขึ้นไปนู่น แล้วก็เป็นขาหมาขวา dog leg
Green way over there.
right green อยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะตีไปดูว่าเราจะตีไปได้ถึงไหน Nice. ตอนนี้เรามาถึงที่หลุมที่สองพาห้าค่ะ Dog Leg Right เขาบอกว่า aim ตรงบังเกอร์ตรงกลางนั้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวฉันฉันผิด ซ้ายบังเกอร์นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้มัน ซ้ายของบังเกอร์ โอ้โห ไปตามสั่งเลย โอ้ย ไปตามสั่งเลย ดูน้อง baby crocodile วิ่งใหญ่เลย ตีขึ้นไปให้ได้ร้อยแปดสิบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกับไม้สามเล็งซ้ายของบังเกอร์ เล็งตรงเนินนั้นนะหน้าต่ำนิดนึง โอ้ย ตายแล้วฉัน ขึ้นไปขึ้น โอ้ lucky <laughs> นี่ค่ะ วันนี้วิดีโอจะยาวนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเราอยากจะโชว์ให้เห็นสนามด้วย ก็เลยอาจจะยาวนิดนึง ถ้าแบตเตอรี่ฉันยังเหลือนะคะ <laughs> I think they they jump to another hole. นี่ค่ะ ช็อตถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตีขึ้นไปบนนู้นค่ะ ช่องแคบมะละกา <laughs> เพราะว่าดูแล้วมันแคบแต่จริงๆอาจจะไม่แคบนะคะ แต่บังเกอร์ค่อนข้างเยอะเนาะ well protect by the bunker นะคะ ก็ต้อง carry แล้วก็ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน ขึ้น Red Mountain ขึ้นเขา <laughs> นะคะ เมื่อกี้ตีมาไม่สวยแต่ลูกจบสวย ไม่เป็นไรนะคะ ร้อยยี่สิบ แต่ว่าขึ้นเนินนะคะ เราก็จะใช้เหล็กเจ็ดไปนะคะ เพื่อความชัวร์ฉันเหมือนท็อปอีกแล้ว
Bye. Bye, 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 bye.
Go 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 yes on ค่ะ on ขอบขอบเมื่อกี้เราตีขึ้นมาจากโน่นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะบังเกอร์ ตีมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแล้วก็เลย on ค่ะ on on อยู่ที่ขอบเลย <laughs> สวยมากทุกคน สนามสวย condition โอเคแล้วนะคะ จากที่หลายคนบอกว่าไม่โอเค แต่วันนี้มาเล่นก็ถือว่าโอเคค่ะ ขวาไปซ้าย ขึ้นก่อน แล้วก็ turn turn go go ว้าย good lie แล้วแต่น้ำหนักไม่พอ putt ธรรมดาเอก par putt ค่ะชัน เอาโอ้ยหลุด โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หลุมสามพาร์สามนะคะ ระยะถึงธงอยู่ที่ร้อยสามสิบแต่ว่าเราจะตีเหล็กหกไปนะคะ เพราะว่าธงหน้าด้านหลังเหลือเฟือ สวยไหม สวยมาก get in ไหมล่ะ เกือบจะ get in the hole เลย โอเค Now is my birdie putt. อ้า miss แล้ว par ก็เอา พาร์ห้า มาถึงที่หลุมสี่นะคะ พาร์ห้าค่ะ พาร์ห้าอีกแล้วระยะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลานะคะ ยังไปเข้าห้องน้ำมาเหนื่อยเลย สายเยอะไปแล้ว ไม่สวยนะคะ ตอนนี้เราจะตีเหล็กเจ็ด lay up แล้วค่ะ ตีข้ามต้นไม้ต้นเล็ก Yes สวยมาก ช็อตที่สาม ร้อยหกสิบ คำเรา เออ เอ้ย on แล้วค่ะ นี่ค่ะ หลุมนี้ทุกคนบังเกอร์เยอะ บังเกอร์เยอะแล้วก็ใหญ่ด้วยดู <laughs> นู่นนะคะ บังเกอร์เยอะมาก อันนี้หลุมที่สี่ สี่หลุมที่สี่ค่ะพาห้าบังเกอร์เยอะมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูของเราสาม on มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ต้องลองพัตต์นะคะ วันนี้ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลาแปดโมงสิบนาทีนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะทุกคน สนามตอนนี้ก็condition สวยแล้วนะคะ แล้วก็ เล่นที่นี่ความรู้สึกเหมือนเล่นที่เชียงใหม่เลย อู้ของนางตีจากบังเกอร์มาโอ้โห spin back ค่ะ อย่างสวย <laughs> นะคะ เดี๋ยวคิดว่าหลุมถัดไปไปทางนู้น นะคะ ไป ไปลุ้น เอาพาร์ก็เอาเบอร์ดี้มันค่อนข้าง โอ้สวยมากเลย ดู วางบอลยังเกือบไม่ได้เลย ขึ้นก่อนแล้วก็ลง น่าจะขวาเยอะอยู่นะ เฉพาะตรงเนี้ยเนินสูง โอเค ลงพัตต์อยู่นะคะ เอ้ย เห็นไหม มัน move ถึงบอกว่ามันเนินสูงแสดงว่า เพราะว่าตั้งบอลยังหล่นเลย เอา ฉัน aim lie เยอะกว่าเดิมเลยเพราะเนินสูง เลี้ยว อ๋อ มันมีน้ำ เออฉันให้ลายเยอะไป สายในจะพัดแรงไหม <laughs> โบกี้ ขวาเยอะไปแล้ว
ไม่มีปัญหา ไปเลยครับ
ค่อยไปซ้าย ตาฉันมองเห็นบังเกอร์ โอเค ร้อยเจ็ดสิบสองหลาถึงธงนะคะ ตรงตรงธงไปเลยใช่ไหมคะ ตรงธงได้เลยนะคะ ไปไม่ค่อยสวยแต่ก็ได้อยู่ โอ้ย dear ตี ตีขุดโอ้ย โอ้ย ผิดแล้ว หยุด Get in.
Yeah,
พัดพัด
ใจเย็น
Bogey putt.
That's in.
เย้ โบกี้ก็เอาค่ะ ไป โอ้ซ้ายเยอะไปแล้ว บังเกอร์แล้ว บังเกอร์แล้ว
Okay, bunker. Third bunker.
Third บังเกอร์ที่สาม จริงเหรอ โอเค ช็อตที่สองนะคะ เมื่อกี้ไม่ลงบังเกอร์ค่ะ แต่ว่าเรา move มาตรงกลางเนาะ เพราะว่าแฟร์เวย์เป็น จี ยู อาร์ ค่ะ เราก็เลย move มาตรงกลาง ตอนนี้ช็อตที่สอง ยังเหลืออีก สองร้อย กว่านะคะ
สวยมาก
Beautiful เอ้ย สวย <laughs> วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป Perfect ค่ะ ขึ้นตลอดแนว สวย เลี้ยวไปหาธงสิ ไป พาพัด Get in Get in อ้ายค้างอยู่ที่ปาก เอ้ย
ไม่มีเลย
หายอีกแล้ว โอ้ ออกขวาด้วยคำราว โอ้ พ้นแล้ว
ที่บังเกอร์
เอาบังเกอร์เหรอ อุ้ยตายเป็นลม มาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรีนของหลุมเจ็ดนะคะ หลุมเจ็ดจะเป็นพาสาม นี่คือกรีน condition ก็สวยแล้วนะคะ เอ่อ วันนี้เรามาเล่นสนามสวย condition ดี แต่ว่ามีบางพื้นที่ของ บางพื้นที่ของอะไรล่ะ เอ่อ แฟร์เวย์นะคะ ก็จะเป็น จี ยู อาร์ เพราะว่าเขาเพิ่งทำแฟร์เวย์ลงไปใหม่นะคะ เอาหญ้าลงไปใหม่ เอ่อ เมื่อกี้ตีออกขวามาน่าจะลงที่บังเกอร์แล้วค่ะ ไม่พ้น แปวเต็ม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 นะคะ เต็มเต็ม เดี๋ยวได้ challenge shot ระวังนะคะ
Nice.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Very good อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้วิดีโอจะยาวนิดนึง เพราะว่าจะโชว์ในสนามให้ดูค่ะ แต่ว่าจะแยกเป็น สอง วิดีโอเนาะหนึ่งกับสอง อย่าลืมติดตามเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พาพัดนะคะ ซ้ายในเกือบตรงพัดขึ้นหอบนิดนึง โอ้ ร้องไห้ก่อนนะ
Consistent.
นางบอกว่าเอมไปที่ต้นปาล์ม โอ้ นางเอมตรงไปที่ต้นปาล์มเลยซ้ายของซ้ายของต้นปาล์มนิดหน่อย Good ตอนนี้เรามาถึงที่หลุมที่ แปด นะคะ ระยะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หลา แต่ว่าเราจะ lay up over bunker ที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ เขาบอกว่า lay up ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ หลา ฉันก็จะตีกับไม้สามนะคะ สวย โอ้โห ลุงนี้ฉันตี driver ไปเลยดีกว่าไหม ที่สอง หลุมที่แปด ระยะอยู่ที่ เก้าสิบ หลานะคะ เดี๋ยวเราจะตีกับ pitching wedge ไป เอมซ้ายของธงเป๊ะ โอ้ too big ทำไมมัน big <laughs> ไม่มั่นใจนะคะ putt from off the green เมื่อกี้ตีมาสวยแต่เลย Go down. โอ้ยน้ำหนักเป๊ะโอ้ด้านหน้าหลุมมันไปขวาเนาะ อันนี้กิฟแล้วค่ะ ฉันได้พาแล้ว ฉันได้พาแล้ว อันนี้กิฟค่ะ กิฟกิฟกิฟพาแล้วค่ะทุกคนในที่สุด นี่ ตอนนี้เราขับรถขึ้นที่ Red Mountain นี่ นั่นไงสีแดงแล้วนะคะ เราจะขับไปที่หลุมเก้านะคะ ก็เป็นหลุมสุดท้ายของวิดีโอแรกนะคะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะโอ้ขึ้นเนินมาลมอย่างสวย เดี๋ยวไปดูว่าสวยไหมหลุมนี้นี่นะคะ ที่ Red Mountain Phuket Thailand ค่ะนี่ค่ะ หลุมที่เก้านะคะ ให้ดูนี่ทาดา นี่ค่ะ อ๋อ เรากลับไปที่คลับเฮาส์ค่ะ เราตีกลับไปที่คลับเฮาส์ค่ะทุกคน นู่นธงตรงไปนู่นเลย แล้วก็คลับเฮาส์อยู่นู่นนะคะเวเวหลอกตาฉันเขาบอกว่า aim ซ้าย aim ระหว่างธงกับบังเกอร์นะคะ ก็ตรงไปแฟร์เวย์ซ้ายสวย very good yes kick forward center เลยค่ะ สวยไหมคะหลุมเก้านะคะ นี่เราขับลงมาแล้ว สวยและบรรยากาศดีเหมือนเล่นกอล์ฟบนเชียงใหม่เลยนะคะ ใครมาภูเก็ตก็มาแวะเล่นที่ Red Mountain ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ทีหลัง นี่ของเราอยู่นู่นเลยค่ะวิฮีแล้วก็กรีนอยู่นู่น โอเค ช็อตที่สองนะคะ ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะคะ แต่ว่ามันเป็นทางขึ้น น้องบอกให้ตีร้อย ร้อยยี่สิบ ก็จะตีเหล็กแปดไปนะคะ ซ้ายของธงนิดหน่อย โอ้ยชอบแล้วฉัน ไปขวาเลย ขึ้นเร็ว เสียอีกแล้ว อุตส่าห์ตี <laughs> ไม่รู้ว่ามีบังเกอร์อันเล็กอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องเป็นช็อตที่สาม from little bunker here. Go get in. อุ้ยอุ้ย <laughs> almost in ค่ะ พาสวยๆอีกแล้วนะคะ แซนดี้พาค่ะ ตอนนี้จบ เก้า หลุมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หลุม สิบ ค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ